สบายทุกคนบางจ่าสิมาเอามักสานไปกินส้มเด้อช่วงนี้ก็กำลังพากันเก็บเกี่ยวข้าวนามื้อสวยกับบางมื้อก็บ่มีส้มกินมื้อนี้จ่อยสิเอาไปมาเอาส้มมากินอยู่นาของจอยมื้ออื่นเด้อมาเอามักสานไปกินเพราะว่าบ้านทุกคนมีคือกันว่าต้นมักสานอันนี้คือจะเป็นต้นมักสานเด้อ นี่ แบบนี้นี่หมากมันก็สิเป็นคือจังที่เห็นทุกคน นี่ หมากมันสิเป็นจังซี่เด้อมันจะมีห้ากีบนำกันเลย ไอ้คือจะเป็นต้นมักซ่าน เบิ่ง โคตรเป็นหลายนะทุกคน เห็นไหม โคตรเป็นหมากหลายเจ้าสิขึ้นไปเอา กกมันขึ้นก็บ่ได้ยากตรงนี้เบิ่งตามตามนี้ทุกคน มันเตี่ยแหงแต่ว่าหากมันมีตะมดหลายหลายวะ มีตะมดหลายหลาย นี่ ขึ้นไปจังซี่เลย บ่ได้ยากเด้อ นี่ อันนี้แม่โอ้ยตะมดโคตรหลาย ตะมดน้อยๆนะเต็มเลย อุ้ย ตะมดนะ ไม่ค่อยสิไปเอาอยู่นี่เอาแบบไกลๆนี่ เบิ่งค่อยสิได้จักมากกว่ามื้อนี้ มึงทุกคนใครบูขึ้นวันนี้นะมันมีตะมดหลายคักมือหนึ่งจับโทรศัพท์เดี๋ยวจ้าสิอ่านว่านโทรศัพท์เดี๋ยวจ้าสิปิดก่อนเด้อ ตอนนี้จอยก็ได้มาแล้วเด้อทุกคนสี่มากได้แค่มาแต่สี่มากนี่มากก็จะเป็นจังซี่ นี่ ตะมดโคตรหลายนะทุกคน จอยขึ้นไปเมื่อกี้เบิ่ง แถวนี้เต็มมืดเบิ่งแรงไอ้มดมันกัด ตะมดน้อยหน่อยแต่กัดเจ็บเจ็บ อุ้ยเบิ่งมันไต่หัวเขาแน่วันนี้ นี่ใส่ถุงนี่เดี๋ยวมีสี่หมากนำกันเลย ได้มาสี่หมาก บัวบ้านทุกคนมีคือการบอมักซาน บ้านจอยเอ็นมันมักซานเด้อ โคตรเป็นหลายนะทุกคน มึงมา ตมดโคตรหลายคักเลยแหละหมากก็สิเป็นประมาณนี้ก็จะกินกีบกินกาบมื้อหนาเดี๋ยวสิพาให้เบิกว่าเป็นยังไงทางไหน เออตมดหลายคัก มันครบคอครบหัวเขาเต็ม เขาอยากเอาอีกแถวนั้นยังมีหลายครับแต่ว่า สมมติหลายโพดเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเอามือมื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนก็พอแล้วน้ำนี่มันกำลังสมนะทุกคนแบบสมแห้งเลยแหละ บ้านจอยเจนมันมักสานเด้อบ่ฮู้ว่าบ้านทุกคนมีคือกันบ่เอ่ยว่ามันมักอีหยังกันแน่ที่บ้านจอยเจนมันมักซ่าน เมื่อหน้าเด้ออันนี้อันนี้ระหว่างทางเมื่อหน้า นี่ต้นมักสานอยู่นี่ อยู่นาแกก็มีต้นอันนี้แต่ว่ามันยังบ่บ่ทันใหญ่ต้นหน่อยมันก็บ่เป็นหมากเลย อันนี้จะอยู่บ้านเก่าเด้อสมัยก่อนบ้านเราจะอยู่ทุกคนแถวนี้อันที่เห็นมันต้นมะขต้นมะขาม มะขามนี่ก็คือจะเป็นมะขามของเขาเจ้าเป็น ปลูกตั้งแต่รุ่นตอนรุ่นมา รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาพุ่นละ อายุเป็นร้อยปีแล้วแหละนี่นะแถวนี้ต้นไม้แถวนี้เพราะแต่ก่อนวันนี้จะเป็นบ้านเก่าเฮา บ้านเฮาแต่ก่อนบ้านเกิดใจจะอยู่นี่แต่ก่อน ตอนนี้เขาแค่ย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วไปอยู่โฮมกัน ต้นไม้ที่เห็นนี่มันจะเป็นบ้านเก่าแต่ก่อนหมู่บ้านนี้มันหมู่บ้าน จะเป็นบ้านดวนเหนือตอนนี้กลายไปเป็นบ้านปากขัน แม่น้ำที่เห็นอยู่ทางลุ่มก็เป็นแม่น้ำด่วนเนอะ เนี่ยจิมาหน้าเฮา ระวังมักสันมักสันนี่ทุกคนเอาไปจุแจ่วอันมักเพชรป่นนี่คือแบบสุดๆแสบแห้งแต่ว่ามันจะสมเลย มันยังอ่อนยังสิจะสมแต่คันมันแก่มาจะค่อนข้างหวานนิดนึง แม่น้ำลำธารก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปี น้ำก็ใสใสเลยทุกคน ช่วงตอนแรกนี่กับบ่ใสปานใดเนื่องจากว่ามันทางเหนือทางจะมีเส้นทางข้ามในแม่น้ำแล้วก็รถไฟตลอดน้ำก็เลยขุ่นบ่ใสปานใดแต่ตอนเช้านี่น้ำใสใสเลยแหละ เห็นไหมน้ำต้นฝาย น้ำต้นฝายแต่บอกแม่น้ำต้นตาด <laughs> น้ำต้นฝายเขาอัดน้ำอันฝายเอาน้ำเข้าหน้านะ เข้าหน้าก็สิเป็นแบบนี้อันนี้คือเข้าหน้าของ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าของเฮา หน้าของพ่อแม่ของแม่จอยนะ หน้าของน้าบ่าวน้าสาว เขาเขาก็กำลังเหลืองอย่างสิแต่ว่าเขาเขาก็กำลังเกี่ยวซุ้มือยังบ่แล้วเถอะ นี่น้ำต้นฝายทุกคน อู้เบิ่งไหม ทุกคนงามบ่ เบิ่ง มีดอกไม้อย่างสี่แล้วก็มีน้ำตก นี่ ไปต้องให้จังใดให้นั่นนี่วะ นี่ <coughs> งาม เบิ่งไหมดอกไม้นะ ตะเวนไก่ตกดิน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแต่สำหรับคลิปนี้ขอจบจำนี้แล้วเวลาบายบาย